สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบ สวัสดีนะครับผมแม่แม่ซีทุกท่านนะครับผมนะครับก็วันนี้ ฝนตกอีกแล้วบ้านอ้วนนะครับเมื่อวานไม่ตกนะครับผมแต่วันนี้ตกอีกแล้วนะครับผมดูทางนะครับผมแม่แม่ซี ดูครับผม <laughs> ดูดูทางออกทางเข้าบ้านของเด็กอ้วนนะครับผม โอ้ขนาดใส่ทรายแล้วนะครับผมเนี่ยตั้งแต่ ด้านหน้ามาเลยครับผมนู่นนะ อ๋อ หมดไปสองสองรถสามรถแล้วนะครับผม ยังเฉอะแฉะอีกนะครับผมเมื่อวานแห้งแล้วนะครับวันนี้มาอีกนะครับผมแม่แม่สี่ ดูทางเข้านะครับผมนี่หมดแล้ว โอ้ยอ้วน วันนี้อ้วนก็นอนสบายเลยนะครับผมแม่แม่สี่นะครับพ่อควานได้อ่าไปตัดหญ้ามานะครับนี่ นะครับ ตัดหญ้ามา ตอนเช้านะครับ ดีพอมาถึงบ้านฝนไม่ตกนะครับอ่ามาถึงบ้าน สักพักหนึ่งแล้วค่อยฝนตกนะครับผม แล้วก็เมื่อวานก็ไปซ่อมสเล้งมานะครับ <laughs> ซ่อมล้อมานะครับล้อ ซ่อมล้อแล้วก็ ท่อขาดนะครับไปใส่ท่อข้อต่อใหม่ ข้อต่อใหม่นะครับ อืมข้อต่อใหม่นี่ ข้อต่อใหม่ เราเปลี่ยน หมดไปเจ็ดร้อยคะแนน ไม่ขี่สบายเลยนะครับแล้วก็ อ้วนก็หลับ นะครับผมแม่แม่ซี ดูเด็กอ้วนเรานะครับเมื่อคืนไม่หลับ มาหลับตอน ตอนตอนฝนตก <laughs> บรรยากาศดีนะครับผมแม่แม่ซีนะครับก็ อ้วนก็นอนหน่อย <laughs> อ่าเห็นวันนี้แม่ฟานบอกว่ากิน อ่ากินกล้วย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนี้ พ่อควานไม่ได้ป้อนนะครับให้อ่าพ่อควานไปไปตัดหญ้าแล้วก็ ให้แม่ควานป้อนนะครับ พอดี อ่า น้องเสกไม่สบายก็เลยไป ตัดคนเดียวเลยวันนี้ <laughs> ทุกทีพ่อควานก็จะตัดไว้แล้วครับให้น้องเสก ก็ช่วยขนขึ้นรถนะครับแต่วันนี้ เอาน้องไม่ได้ไปนะครับพ่อควานจัดคนเดียวเลยนะครับ <laughs> อ้วน บอกว่านอนหลับแบบสบายเลยนะครับบรรยากาศให้นะครับผม เอ็ม เอฟ ซี ดูครับ ดูครับ อ่า อ่า ชัดเจนไหมเนาะนี่นะครับผม <laughs> รุ่นมือถือนะครับผมนี่ เอามือถือเอานะครับผม อ่า ไม่ต้องมีไม้กันสั่นนะครับ มือถือเอา <laughs> นี่ก็จะจะสะดุดชะดึกนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเวียนหัวเวียนตาหรือเปล่าเนาะนะครับผม <laughs> เอ่อ เดี๋ยวพ่อควานจะย่องไปข้างในอ้วนจะตื่นหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้แม่หญิงก็กินอร่อยเลย อดก่อนแม่หญิง สับปะรดมาวันที่สิบเอ็ด เมื่อวานว่าจะไปรับบอกว่าเลื่อนอีกฝนตก ไปเอาไม่ได้นะครับผม บอกว่าวันที่สิบเอ็ด <laughs> เอ่อแม่หญิงก็อดไปอีกหลายวัน ตอนนี้ก็กินแค่ อ่าหญ้าเนเปียก่อนกับต้นอ้อยนะครับตับกับอ้อยนะครับผม อ้อยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือนิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหา หาคะแนนซื้ออ้อยนะครับผม ตอนที่ ตอนนี้เริ่มที่จะ เหลือนิดหน่อยแล้วนะครับ หลังบ้านนะครับ ที่พ่อพ่อควานปลูกไว้นะครับผม นี่มาดูท่านอนของเด็กอ้วนนะครับ ดูครับ นิ่งก่อนแม่หญิง เดี๋ยวให้พ่อถ่ายก่อนลูก นี่ดูแม่หญิง นิ่งเลย เดี๋ยว นี่ครับอ้อยเรา เหลือถึงนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเป็นหญ้าในเปียนะครับ อ่าเหลือฝั่งนี้นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นอ้อยกรอบนะครับอ้วนก็จะกินง่ายนะครับผม อ่าลำต้นไม่แข็งนะครับ อ้วนจะกินเคี้ยวง่ายนะครับผม อ่าเดี๋ยวจากหลังเกิดเดี๋ยวพ่อควานก็จะหาทุนนะครับผมที่จะ อ่าซื้อแปลงอ้อยนะครับผมเห็นควานเปาบอกว่ามีอยู่นะครับควานของน้องเซงจันทร์เขาไปซื้อ อ่าอยู่ที่น่าจะออกจากนี้ไปเจ็ดประมาณเจ็ดกิโลนะครับ เขาซื้ออยู่ที่หกพันคะแนนนะครับได้เยอะเขาบอกว่าได้เยอะเหลือเหลืออีกสองล็อกนะครับเขาบอกว่าจะขาย นะครับเดี๋ยวรอให้มีคะแนนก่อนเดี๋ยวบอกพันเปานะครับ หลังบ้านอ้วนเลยอ้อย <laughs> ดูแม่หญิง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะครับช่วยแชร์ต่อๆกันด้วยนะครับ อ่าเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องของเด็กอ้วนนะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะปิด <laughs> ปิด ปิดนะครับปิดช่องทางการ มองเห็นนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม